ดรใจเพชรกล้าจนที่เคารพและศรัทธาอย่างยิ่ง ขอคารวะครูทุกท่านและทุกๆท่านที่อยู่ในห้องนี้ค่ะ ชื่อแน่งน้อยใจดีนะคะอายุเจ็ดสิบเก้าปีค่ะเป็นอดีตเป็นพยาบาลจุฬานะคะ คือจะมาทำมาส่งการบ้านครั้งแรกค่ะ ด้วยความกล้าค่ะ กล้าที่จะส่งและก็กล้าที่จะตัดสินใจใช้ สมุนไพรในตัวนะคะ คือเข้าค่ายคุณหมอเนี่ยนะคะตั้งแต่ พฤษภาหกสิบนะคะ แต่ว่าไม่กล้าทำอยู่สองข้อนะคะในเก้าข้อนะคะคือหนึ่งสวนปัสสาวะไอ้สวน สวนล้างลำไส้สองดื่มน้ำสมุนไพรในตัวค่ะ ที่ยังไม่กล้าทำนะคะ ก็กลับมาศึกษา ขณะนั้นกลับมาศึกษาแล้วก็มาเปิด ยูทูป ดูดูศึกษาทั้งทุกอย่างทุกอย่างแล้วสองปีนะคะ หกสองถึงได้ตัดสินใจว่าทำเริ่มทำด้วยการทำนาโน นาโนแล้วก็ทานแล้วก็ไปซื้อติดต่อที่สวนสามนะคะเพราะว่าสวนสามนี่จะคุ้นกันเพราะว่า คุณจิ๋วกับคุณตานะคะคือจะไปประจำนะคะไปซื้ออุปกรณ์มาต่างๆแล้วก็ของที่ใช้เช่นน้ำสกัดย่านางแล้วก็ ผงถ่านน้ำมันเขียวอะไรนี้จะซื้อมาประจำมาใช้อยู่ แล้วก็ลูกๆในบ้านก็ใช้ด้วยทุกคนในบ้านที่ใช้ด้วยนะคะ เอ่อแต่นี้กว่าจะทานได้กว่าจะมาใช้ได้ก็เมื่อวันเอ่อเมื่อหกสองพอใช้แล้ว ก็ใช้ตอนนี้ใช้ทุกอย่างเลยค่ะตั้งแต่ล้างตา หยอดหยอดอ่า ล้างหน้าทาตัวทาทุกอย่างค่ะสระผมด้วย จนกระทั่งเมื่อตอนที่เป็น โควิดนะคะแต่ไม่ได้เป็นนะ <laughs> คือไปฉีดวัคซีนนะคะก็มีอาการพอมีอาการก็เลยใช้ น้ำใช้สีพลังทานทำสีพลังทานนะคะ เอ่อ <laughs> แล้วก็มีครั้งหนึ่งที่ว่าเมื่อสองวันนี้เองนะคะ ปรากฏว่าเอ่อคือตั้งศีลไว้นะคะตั้งศีลว่าจะไม่ทาน จะทานให้น้อยๆคือหมายถึงคือเป็นคนเก่งนะคะ ก็จะทานให้พอดีกับร่างกายของเราปรากฏว่าวันนั้นทานมากไป กัดลิ้มฝีปากค่ะสามครั้งติดกันจนเป็นแผลนะคะ <laughs> ก็เลยเอ๊ะอุ้ยนึกขึ้นได้ก็เลยสารภาพผิดก็สารภาพยกมือถึงถึงพุทธเจ้าแล้วก็อาจารย์หมอนะคะว่าขอสารภาพผิดเลยตอนนี้จะไปทานจะไม่ทานให้มากเกินไปนี้แล้วนะคะจะทานแต่พอดีเพราะเช้านี่จะทานน้ำผักกับ น้ำสมุนไพรน้ำผักกับผลไม้เช่นกล้วยนะคะแล้วก็กลางวันก็จะทานมื้อเดียวเลยหนักๆเยอะเลยเต็มที่ทีนี้พอทานเนี่ยทานพอจะทานเกินนะคะก็เลยต้องตั้งศีลว่าจะไม่ให้ทานเกิน พอวันนั้นเป็นแผลขึ้นมาก็เลยเอ๊ะทำไงดี ก็เข้าห้องน้ำค่ะแล้วก็อมอมอมไว้มันเป็นเลือดด้วยนะคะ ก็เลยอมอมไว้สักพักหนึ่งแล้วก็แล้วก็บ้วนแล้วก็เดี๋ยวอมอีก แล้วก็ดื่มเลยค่ะตอนนี้ทั้งวันเลยค่ะทำอย่างนั้นทั้งวัน แล้วพอพอทำงานเสร็จแล้ว มันก็ดีขึ้นเลยนะคะ ไม่เจ็บเลยค่ะ แล้วแผลเหมือนก็จะติดขึ้นมาทันทีเลย แต่พอรุ่งขึ้นก็ไม่เป็นอะไรนะคะ ก็ขอส่งการบ้านแค่นี้ก่อนนะคะ เอาไว้ต่อไปจะมาส่งใหม่นะคะ ตอนนี้รวบรวมความกล้ามาเต็มที่แล้วค่ะ
อนุโมทนาค่ะ ยินดีด้วยค่ะ
<laughs>
เพียงแค่เปิดกล้องมายกมือส่งการบ้านได้นะคะ นี่ก็ดีมากแล้วค่ะ แต่เนื้อหาที่ส่งการบ้านก็เป็นเรื่องที่ดีค่ะ อนุโมทนาด้วยค่ะ
อ๋อลืมบอกไปค่ะ เอ่อ เป็นนักศึกษาวิชารามปีหนึ่งนะคะ แล้วก็ เอ่อหกเดือนด้วย
ค่ะ
แล้วก็เป็นผู้ครบเรียบร้อยค่ะ
เป็นผู้คบคุ้นด้วย
คือตั้งตั้งใจจะทำเต็มที่ค่ะ ทุกอย่างทำเต็มที่ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ น้องกุ้งได้ข้อมูลครบหรือยังคะ
ขัดจังหวะค่ะพี่นิดหน่อย
อยู่จังหวัดอะไรคะ
อ๋อ เอ่อ ศรีราชาชลบุรีค่ะ ขอทานโทษค่ะ
อยู่ชลบุรีค่ะ อยู่ชลบุรี
ชลบุรี
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ค่ะ เรียบร้อยนะคะ
ค่ะ พี่โสภาเชิญค่ะ
ขอบพระคุณ
ค่ะ เป็นกำลังใจให้อาแน่งน้อยนะคะ ไม่ทราบว่าอันนี้
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณ
ไม่ทราบว่าสูตรนี้
ค่ะ
สูตรที่กลัวสองข้อนี้เป็นของพยาบาลทั้งหมดหรือเปล่านะ <laughs> หนูก็เป็นค่ะ
<laughs> เพราะว่า
<laughs> หนูหนูถึงกับประกาศ
เรื่องสวน
ค่ะ หนูถึงกับประกาศเลยค่ะว่าให้ตายก็ไม่ทำดีท็อกอะค่ะ
สวน ไม่คือ ค่ะ พอดีท้องนี่ เพราะว่าเป็นพยาบาลรุ่นเก่าไงฮะ เพราะผ่าตัดทุกครั้งนี่เขาจะสวน ก็เลยมีความฝังใจมัน แล้วก็ปัสสาวะนี่ก็ต้องมาศึกษาจน จนกระทั่งถึงว่าให้แน่ใจก่อน ให้ ให้พร้อมนะก่อนนะคะ <laughs> เริ่มค่ะ ค่ะค่ะค่ะ เดี๋ยวจะมาส่งการบ้านใหม่ค่ะ ขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
เจริญธรรมสำนึกดี
ค่ะพยาบาลก็จะมีความรักสะอาดนะคะ ข้อมูลปัสสาวะก็จะบอกว่ามันเป็นของเสียใช่ไหมคะ ก็เลยต้อง
ค่ะ
โอ้ดูเต็มที่เลยนะคะ ขณะที่พี่น้องบาง พี่น้องบางท่านนะคะ ท่านไม่ได้จบพยาบาลนะคะ ท่านเป็นชาวบ้านเนี่ยค่ะ ท่านอ่ะพอบอกว่าดีท่านทำเลยค่ะ
<laughs>
สรุปว่าท่านได้ผลดีก่อนนะคะ
นั่นคือง่ายค่ะ
ค่ะ
ก็ขอเอาทุกอย่างค่ะ
หนู
คือเรื่องการล้างตานะคะ คือจะใช้ตรงกลางค่ะ คือฉีฉีดทิ้งไปนิดนึงครีมนะคะ
<chuckles>
ล้างตานะคะ แล้วก็ล้างแต่ละครั้งก็ให้ทิ้งไปด้วย เพราะว่าบางครั้งเนี่ยนะคะเราบอกกับคนอื่นเนี่ยนะคะ ก็ต้องบอกเขาอย่างนี้ด้วย เพราะว่าจะมีบอกกับคนที่พา เอ่อ คือพาตอนนั้นพาคนไปเข้าค่ายที่ศูนย์เก้านะคะ เพราะศูนย์สามก็ไปอีกครั้งหนึ่ง หกสอง แล้วก็ศูนย์เก้าก็ไป ศูนย์เก้าก็พาคนไปอีกสี่คน ก็อธิบายเขาฟังว่าถ้าใช้แต่ปัสสาวะถ้าจะล้างตานะให้ใช้ เอ่อ ส่วนกลาง แล้วก็แต่พวกนั้นทั้งสี่คนนะคะ เขาดื่มปัสสาวะก่อนตั้งแต่ยังไม่ได้เข้าค่ายนะคะ
<chuckles>
ค่ะ โอเค
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะอ่ะอย่างอย่างเทคนิคเมื่อสักครู่นี้นะคะ ที่บอกว่าอ่าปัสสาวะออกมานี้ต้องทิ้งไปก่อนเนี่ย แล้วก็เก็บส่วนกลางมาอ่ะก็เป็นเทคนิคพยาบาลเนี่ยค่ะ คือพยาบาลก็จะบอกว่ามันมีความไม่สะอาด ให้ให้อ่าน้ำส่วนแรกเนี่ยล้างความไม่สะอาดออกทางของทางออกของปัสสาวะนั้นก่อนนะคะ แล้วมาใช้ส่วนกลาง ซึ่งอ่าเราก็ใช้เทคนิคนี้ในการส่งปัสสาวะตรวจด้วยค่ะ เพื่อไม่ให้ปนเปื้อนนะคะเชื้อก่อนหน้านั้นนะคะ
ใช่ค่ะ
แต่จริงๆแล้วเนี่ยพอมาใช้หลักการแพทย์วิถีธรรมค่ะ
ค่ะ ค่ะ
พี่แน่งน้อย ปัสสาวะใช้ได้ทุกส่วนเลย แล้วก็เก็บทุกเม็ดเลย พี่น้องเราก็จะ
เหรอคะ
อ่าออกมารวมกันนั่นแหละ แล้วท่านก็จะเลือกมาใช้ว่าอ่าเอาเอามาส่วนนี้คือมาแบ่งส่วนเท่านั้นเองว่าจะใช้ล้างตานะ นี่ใช้ดื่มใช้ส่วนล้างลำไส้ใหญ่ค่ะ แล้วก็จะไม่มีทิ้งเลยค่ะ แล้วที่ผ่านมาเนี่ยประเมินผลก็คือได้ผลดีกันหมดเลยค่ะ ดังนั้นน่ะก็เรื่องของการที่ว่าจะต้องทิ้งไปก่อนเนี่ย เราก็ไม่ได้ใช้สูตรนั้นเลยค่ะ แต่ว่าพยาบาลถ้ายังทำใจไม่ได้เนี่ยก็ทำวิธีการนั้นได้ แต่ว่าพี่น้องท่านอื่นๆ ท่านก็อาจจะไม่ได้ทำวิธีที่เราแนะนำหรอก เพราะว่ามันไม่ได้มีผลแตกต่างไงคะ ท่านก็จะรู้ว่าไม่มีผลแตกต่าง ท่านก็จะประมาณเอาได้ค่ะ ตรงนี้ข้อถ้าเรากล้าเนี่ยกล้าลองดูว่าไม่ต้องเอาส่วนที่เป็นส่วนกลางหรอก ใช้ทั้งหมดได้นี่ก็จะเป็นการล้างความกลัวอีกข้อหนึ่งของเราเหมือนกันค่ะหรือพี่โสภาว่าไงคะพี่พยาบาล
ค่ะ
ค่ะ ตอนตอนเอ่อตอนเริ่มจะดื่มตอนนั้นนะคะ ตอนนั้นเข้ามาปีห้าสามแล้วก็มามาเข้าค่ายครั้งแรกที่ดอนตาลนะคะ แบบตอนมานะเคลอะมาทั้งตัวเลยค่ะ คือเนื้อสัตว์อะไรต่อไม่อะไรเพียบมาเลยมาโผล่แต่ลูกตาเหมือนอาจารย์ว่าเลย <laughs> แล้วก็มามาลดเอาในค่ายมามามาเลิกเอาในค่าย แล้วทีนี้ตอนอาจารย์บรรยายก็อาจารย์บอกว่าเออวันที่วันที่สองวันที่สามนะ ใครจะลองก็ให้ลองดู เพราะว่าคือคือเริ่มมาปรับสภาพเริ่มมาปรับอาหารอะไรเรียบร้อยเงี้ยนะคะ แล้วตัวเองก็มีความรู้สึกว่า เออน่ะ เอาสักทีก็ลองเข้าไปในห้องน้ำแอบแอบก่อนไหม <laughs> แอบแอบก่อนแบบ <laughs> โผล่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 ก็พอทาน เอ๊ะ มันก็มันก็เหมือนที่อาจารย์ว่าจริงๆนะมันมันไม่มีมันไม่มีกลิ่นแล้วมันมันหอมหอมก็เลยเอาเลย ครั้งแรกก็ได้ไปได้ไปประมาณครึ่งแก้ว ก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันใช่แล้วใช่แล้ว ก็ทีหลังก็ก็แอบมาบอกเพื่อนว่า เนี่ยนะไปแอบมาแล้วแหละเมื่อกี้ <laughs> ไปแอบไปแอบดื่มมาแล้วแหละ มันมันใช้ได้จริงนะ <laughs> ประมาณนี้เพื่อนก็บอกว่า ไม่เอาอะเพื่อนที่เป็นพยาบาลเนี่ยไม่เอาอะก็ <laughs> บอกไม่เป็นไรไม่เป็นไรคนที่ไม่เป็นพยาบาลเหมือนเหมือนคุณนิดหน่อยว่าอันนั้นเขาจัดไปเรียบร้อยแล้วก่อนที่จะเข้าค่ายเขาจัดไปเรียบร้อยแล้ว
<chuckles>
เขาได้ก่อนเราอีก
ค่ะ
เราเรายังยึดเยอะไงคะยังยังความรู้เยอะยึดเยอะดีท็อกก็เหมือนกันดีท็อกถ้าไม่ถ้าไม่
ค่ะ
จนว่าแบบ เหมือนจะเหมือนจะเป็นลมไปแล้วอะตอนนั้นเนี่ยถึงจะยอมว่าเออคือประกาศเลยไม่เอาเด็ดขาดดีท็อกเนี่ยไม่เอายังไงก็ไม่เอา <laughs> ก็มานึกย้อนดูตอนนี้นะกลัวอะไรก็ไม่รู้ตอนนั้นไม่มีเหตุผลอะไรเลยที่จะต้องกลัว
<chuckles> อืม <chuckles>
หาคำตอบมาไม่ได้เลยว่ากลัวอะไร <laughs> แต่กลัวอยู่นั่นแหละ
<chuckles>
ค่ะ
ค่ะ
ยังกุศลยังไม่ถึงรอบนะคะ
แต่พอดีช่วงนี้ ไปทำตามา
ใช่ค่ะ
ไปทำตาเหมือนไปทำแค่ตะแหลกมานะคะ ไปผ่าตามั้งสองข้างก็เลย ตอนนี้ก็จะระวังหน่อยก็เดี๋ยวสักระยะหนึ่งก็คงจะใช้ทั้งทั้งหมดได้นะคะ เพราะตอนนี้ยังระวังอยู่เพราะมันอินเฟกต์เพราะนั้น
ค่ะ
ตาไปครั้งนึงก็ยังมีเป็นมีเป็นหนองนิดนึงเลือดคล้ำไปนะคะ แค่เราล้างหน้าเฉยๆนะคะ
ค่ะ
ก็เลยต้องระวังไว้หน่อยตอนนี้นะคะเพิ่งมาสักเดือนกว่าเองค่ะ
ค่ะโอเค
ค่ะโอเค
เอาที่สบายใจ ค่ะ ค่ะ อนุโมทนาค่ะ อ่า ยินดีค่ะ มาส่งการบ้านครั้งแรกนะคะ แล้วก็จะมีครั้งต่อๆไปค่ะ ค่ะ อ่า ณชวันสะดวกหรือยังคะ ถ้ายังไม่สะดวก